ความคลาสสิกจะผ่านไปกี่ปีก็ไม่มีเอาที่สุดของการผสมผสานระหว่างความคลาสสิกและความสมัยใหม่ที่ลงตัวและสวยงาม ควรค่าแก่การสะสม ถือว่าเป็นมรดกอันล้ำค่าที่สามารถส่งต่อไปยังเจเนอเรชันต่อไปได้ มันคือ Limited Edition ที่ผลิตมามีเพียงไม่กี่คันทั่วโลกค่ะ จากครั้งที่แล้วนะคะที่ปิ๊กได้รีวิวนะคะ Targa โฟร์ จี ที เอส ไปนะคะ ปิ๊กก็เชื่อว่าทุกคนนะคะจะได้สัมผัสถึงความสวยงามและเสน่ห์ของ Targa นะคะ แล้วก็การขับขี่ที่ยอดเยี่ยมของเขานะคะ แล้ววันนี้นะคะ WonderCarHunter นะคะ ก็จะมาแนะนำนะคะ ปิ๊กขอเรียกว่าเป็น Beyond Targa นะคะ ให้ทุกคนได้มาดูกันค่ะ รถคันนี้นะคะจะพิเศษยังไงนะคะ เดี๋ยวเราตามมาดูกันเลยค่ะ และนี่ก็คือ Porsche เก้าเก้าสอง Targa โฟร์ เอส Heritage Edition ยิ่งปิ๊กมายืนใกล้ๆรถคันนี้นะคะ ก็ได้รับรู้ถึงความคลาสสิก แล้วก็ความรู้สึกย้อนยุคไปในปีของ Porsche ห้าสิบถึงหกสิบ ที่สำคัญคันนี้นะคะ เป็น Rare Item ที่มีเพียง เก้าร้อยเก้าสิบสอง คันทั่วโลก detail ทุก detail feature ต่างๆ element ต่างๆของเขาพิเศษแบบไหน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยและสิ่งที่ทุกคนคาดหวังในความเป็นสมัยใหม่ของรถนะคะ ก็จะอยู่ในรถคันนี้ และมาพร้อมกับ Heritage Design โอ้โห มันเป็นความสมัยใหม่ที่ผสมกับความคลาสสิกได้อย่างลงตัวจริงๆ สิ่งแรกที่โดดเด่นและไม่พูดไม่ได้เลยก็คือโลโก้ของ Porsche คันนี้ เป็นโลโก้คลาสสิกเก่าในยุค ห้าสิบ ซึ่งความเปลี่ยนแปลงของโลโก้นะคะ ก็จะมีม้าที่ขนยาวและโลโก้เป็น Porsche สีทองนั่นเอง ต่อมาก็คือตัว graphic design สติกเกอร์นะคะ ที่มีในส่วนของตัวบนไฟหน้ารถแล้วก็ด้านข้างของรถ ซึ่งด้านข้างของรถเนี่ยก็จะมีเลขด้วยนะ อันนี้เนี่ยเขา refer ให้เห็นถึงยุคก่อนในช่วงคลาสสิก แล้วก็เป็นยุคที่เขาใช้ในการแข่งรถนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือสี Cherry Metallic ถือว่าเป็น signature แล้วก็ trademark ของรถรุ่นนี้เลยนะคะอ่าอีกอย่างหนึ่งที่ปิ๊กอยากจะโชว์ให้ทุกคนได้ดูก็คือกุญแจค่ะ กุญแจของเขานะคะ เขาจะดีไซน์นะคะ มาเป็นสีเดียวกับรถคันนี้เลย นี่ อีกจุดหนึ่งนะคะที่ไม่พูดไม่ได้เลยก็คือ Emblem ค่ะ Emblem ของรถคันนี้นะคะ เป็นสีทองคลาสสิก ไม่ว่าจะเป็นตรงตัว Targa Roll Bar แล้วก็ตัวด้านหลังของรถคันนี้ก็จะเป็น Emblem สีทองทั้งคันเลยอ่าแล้วก็ที่สำคัญนะคะล้อนะคะเป็นลาย Carrera Classic ขอบ ยี่สิบ ค่ะ มาพร้อมกับเบรกเซรามิกแล้วก็คาลิปเปอร์สีดำ เครื่อง สามจุดศูนย์ เทอร์โบ สี่ร้อยสามสิบสาม แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อยสามสิบ นิวตันเมตร จุดโดดเด่นของเครื่อง สามพัน เทอร์โบ ปิ๊กอยากจะบอกนะคะว่ามันเป็นการขับที่ได้รับการตอบสนองดีมาก ขับคล่องตัวมากๆ แล้วก็เหมาะกับการขับในเมือง รวมถึงเดินทางไกลด้วย ด้านหลังของรถนะคะ ก็จะเป็นสีทองคลาสสิกแบบนี้ นี่ ส่วน Special Item อีกอย่างหนึ่งก็คือตัว Badge นั่นเอง พี่ขอเล่าคร่าวๆก่อนนะคะว่าในยุค ห้าสิบ เนี่ย ตัว Porsche สามห้าหก อ่ะ เขาจะได้ตัว Badge ตัวนี้ก็ต่อเมื่อเขาขับถึง หนึ่งแสน กิโล แต่ว่าคันนี้มาให้ตั้งแต่แรกเลยค่ะ เรามาต่อกันที่ด้านหลังนะคะ ตัวในส่วนของตัว grille นะคะ เขาดีไซน์ออกมาแล้วก็ทำให้มันมีความเท่แล้วก็ล้อไปกับรุ่น เก้าเก้าสอง พอเขาดีไซน์มาเป็น grille เก้า ซี แล้วก็ไฟ สอง แล้วก็ grille อีก เก้า นะคะ เป็น เก้าเก้าสอง ค่ะ Targa Heritage คันนี้นะคะ ถือเป็นการเฉลิมฉลองนะคะของ Porsche ในยุค ห้าสิบถึงหกสิบ ค่ะ คันนี้นะคะเป็นการผสมผสานระหว่างความคลาสสิก แล้วก็ความสมัยใหม่ด้วยกันอย่างลงตัวค่ะ มาถึงภายในกันค่ะ สิ่งที่แปลกตาแล้วก็สะดุดตาอย่างแรกก็คือแผงหน้าปัดตรงนี้ มันเป็นดีไซน์ที่รู้สึกถึงความย้อนยุคแล้วก็ความคลาสสิก และก็ตัวเลขนะคะจะเป็นพรายน้ำสีเขียว อันนี้นี่คือแบบว่าได้ feeling ของการขับรถในยุคนั้นมากๆเลย รวมถึงตัว Sport Chrono นะคะ ก็จะเป็นดีไซน์ที่ล้อไปกับตัวหน้าปัดตรงนี้ด้วย นี่ แล้วก็ตัวพวงมาลัยนะคะ จะเป็น Multi Function มี switch mode อยู่ตรงนี้ แล้วก็โลโก้ Porsche ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นโลโก้เดียวกับตรงหน้ารถ ซึ่งเป็นโลโก้คลาสสิกค่ะ อย่างที่ปิ๊กบอกไปนะคะว่าในความคลาสสิกที่เขาดีไซน์มานะคะ ก็จะมาคู่กับความสมัยใหม่ค่ะ อันนี้คือจอ touch screen นะคะ เราสามารถกดเลือก Drive Mode ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Wet Normal นะคะ Sport Sport Plus ได้เลยที่หน้าจอ รวมถึงเราก็ยังมีในส่วนของตัว Sport Exhaust นะคะ แล้วก็จะมีตัวปรับโช้คตรงนี้ด้วยอ่ เรามาถึงเกียร์ค่ะ เกียร์ตัวนี้นะคะเป็น พี ดี เค Duo Clutch แปด Speed แล้ว เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยค่ะอ่าแล้วก็จะมีการเปิดประทุนตรงนี้นะคะ นี่จุดเด่นของ Targa นั่นเองนะคะ นี่คือปุ่มเปิดประทุน และอีกหนึ่งความสวยงามนะคะ ที่อยากจะบอกก็คือตัว emblem นะคะ ตรงหน้าคนนั่งตรงนี้นะคะ เขาจะมีดีไซน์เป็นสีทองเขียนว่า เก้าหนึ่งหนึ่ง พร้อมกับระบุด้วยว่าคันนี้นะคะเป็นคันที่เท่าไหร่ ซึ่งคันนี้นะคะเป็นคันที่ สี่ห้าหก นั่นเอง ภายในนะคะเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเอา two-tone เป็นแบบไหน ซึ่งคันนี้นะคะเลือกเป็นแบบ Bordeaux Color คู่กับ Atacama Beige ก็คือจะเป็นสีแดงมารูนะคะกับสีเบจนั่นเอง เรามาดูในส่วนของตัวเบาะข้างบนนะคะ headrest นะคะก็จะเป็นตัวโลโก้ Porsche Classic อ่าลงมาตรงนี้ก็จะเป็นเบาะนะคะ เป็นหนัง Nappa ตรงกลางเนี่ยจะเป็น corduroy หรือลูกฟูกนั่นเอง ตรงนี้เนี่ยสะท้อนความเป็นคลาสสิกและวินเทจในยุคนั้น ซึ่งพอมาอยู่ในรถคันนี้แล้วเนี่ยเรารู้สึกได้ถึงความทันสมัย แต่ก็ยังมีกลิ่นอายของความวินเทจด้วย ต่อมาค่ะ นี่ไม่พูดไม่ได้เลยก็คือที่เท้าแขนนะคะ ก็จะเขียนว่า Porsche Exclusive Manufacture นะคะ อันเนี้ยต้องบอกก่อนว่าที่ปีก็ไปศึกษามาเนี่ย รถในคันนี้เนี่ย Interior เนี่ยเขาจะผลิตในโรงงานที่ Exclusive มากๆ ซึ่งคนทำเนี่ยเขาจะมีความเชี่ยวชำนาญไม่พอนะคะ เขายังจะต้องมี passion ในการที่จะทำด้วยในส่วนต่างๆของรถคันนี้ ไม่ว่าจะเป็นการ stitching การเย็บนะคะ อันนี้บอกเลยว่า Exclusive มากๆ พอมองไปด้านบนนะคะ ตัว Roof Lining นะคะทำมาจากหนัง Alcantara ค่ะ ที่ดีไซน์เจาะรูแบบนี้สวยงามมากๆเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับ Porsche Targa Heritage คันนี้ ปิ๊กคิดว่านะคะสำหรับสาวก Porsche ที่ต้องการจะสะสมรถ Porsche อีกหนึ่งคัน คันนี้อยากจะบอกเลยว่าไม่ควรพลาดเลยค่ะ รถคันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ออกจากศูนย์ เอ เอ เอส ค่ะ วิ่งเพียง หกพัน กว่าโลเท่านั้น ราคาอยู่ที่ ยี่สิบล้านเก้าแสนบาท สำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อมาหาพวกเราได้เลยค่ะ ที่ WonderCarHunter ตามด้านล่างนี้เลยนะคะ และคลิปต่อไปนะคะ เราจะไปรีวิวรถอะไรนะคะ อยากให้ติดตามกันค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย